ใจเสมอครับความจริงทั้งนั้นครับทนายบัตรครับ ไม่เคยโกหกมุกเม็ดไม่เคยครับตรงนี้ครับ เด็ดขาดครับทนายบัตรคือความจริงเรื่องนี้มันเรื่องข้อขาดบาดตายครับ ไม่เคยพูดโกหกทนายบัตรครับโกหกทำไมครับ ชีวิตคนทั้งชีวิตนะครับตรงนี้ครับโกหกไม่ได้ครับเรื่องนี้นะครับ ความจริงคือความจริงครับ คุณสุธิตาสวัสดีครับสุธิตาครับเอาใจช่วยนะครับสู้ๆเพื่อความถูกต้องครับ สู้อยู่แล้วครับทนายบัตรครับสู้แน่นอนครับทำไมไอ้บัตรถึงอยู่ตรงนี้ครับพยานหนึ่งเดียวครับในหมู่บ้านในกกอกใน กกอกดาวอังคารทำไมไอ้บัตรถึงอยู่กับลุงพลป้าแตนเพราะอะไรเพราะเราเชื่อครับเราอยู่ด้วยกันมานาน เขาไม่ทำคือเราไม่ทำทำเพราะอะไรครับแรงจูงใจไม่มีครับ ครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรกันนี่นะครับ ตรงนี้ที่ผมดูนะครับไม่ใช่ผมไม่ดูเรื่องครับ ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ผมผมจะปฏิติประต่อไม่ได้ครับ ผมกลับเข้ามาจากขายผลไม้ช่วงบ่าย ช่วงเช้าอาจจะไม่ได้อยู่ช่วงเช้าครับช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าผมคาดไปประมาณ ผมออกจากบ้านประมาณสองโมงกว่าๆประมาณนี้ประมาณสองโมงกว่าๆถึงสามโมงออกจากบ้านไปครับ ผมปฏิติประต่อเรื่องราวตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้ครับ สองโมงกว่าถึง นี่แหละที่ผมรับผลไม้ที่บ้านเปียดนะครับ ผมปฏิติประต่อเรื่องราวไม่ได้จริงๆเรื่องนี้ครับที่เขาถามว่าไฟดับกี่โมงพี่บัตร ผมตอบไม่ได้ตรงนี้ครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นครับเนาะ <coughs> ผมก็เว้นไปผมก็ว่างไปตรงนั้นครับเนาะ ให้ไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเหตุการณ์ช่วงที่เกิดขึ้นแรกๆตรงนั้นครับเนาะ เปิดออกมาครับอยากให้พวกมันเข้ากับสังคมได้ครับนะ ผมก็ไม่ทราบนะครับเนาะ เพราะที่ผมมาครับ สุดท้ายก็จะเอาชาวบ้านเป็นตัวประกันผมดูแล้วครับตรงนี้ครับ ทำไมถึงตัดพยานครับผมซึ้งและผมรู้แล้วครับผมไปฟังท่านทนายดังท่านหนึ่งพูดครับผมซึ้งเลยครับ ผมรู้เลยเก็บแท้แล้วครับตรงนี้ครับเนาะ ทำไมเขาถึงตัดพยานปากเขาพูดเปล่าๆครับไอ้แป้งไอ้แห้งมันพูดตลอดโจมตีตลอดครับโจมตีพี่โจมตีพี่เขยมันตลอด แล้วทำไมมันถึงไม่ให้มันถึงไม่ได้ไปขึ้น พูดตรงนั้นตรงบัลลังก์ทำไมถึงมันถึงไม่ได้ไปขึ้นครับผมดูแล้วตรงนี้ครับรู้แล้วครับตรงนี้ครับกระจ่างตรงนี้ครับน้องเพราะอะไรครับ แหมเนาะ ก็เพราะอะไรครับผมบอกเลยบอกบอกชาวบ้านก็บอกว่าอย่าอย่าไปหลงกลเขานะ เห็นไหมครับตอนนี้ครับ มีใครได้ขึ้นบ้างครับ พยานฝ่ายโจทก์เนี่ยไม่มีใครขึ้นเลยตรงนี้ครับไม่มีใครได้ไปขึ้นให้บัลลังก์เลยมันนี้ไม่มีใครไปนั่งเลยครับในครอบครัวเขาครับเพราะอะไรครับ เพราะนั้นแหละผมบอกตลอดว่าสำคัญอยู่ที่สำนวนสำคัญอยู่ที่สำนวนผมบอกตลอดย้ำมาตลอดครับ สำนวนคำให้การใครให้ร้ายใครให้ร้ายใครนะครับ มีการให้ร้ายใครหรือเปล่าเขาไม่ได้ให้ร้ายใครครอบครัวเขาครับไม่มีการให้ร้ายครับในสำนวนครับ ผมพูดถึงคดีคดีดาวอังคารตรงนี้ครับผมพูดถึงคดีดาวอังคารครับไม่ได้พูดถึงคดีเรื่องอื่นครับ ผมพูดถึงคดีเรื่องดาวอังคารตรงนี้ครับนะ นี่นี่แหละ เราต้องดูครับต้องดูครับคนที่เขามีความรู้ความสามารถกว่าเราครับตรงนี้ไอ้บัตรก็รู้ได้ดูแล้ว ผมติดติดตามตลอดครับท่านทนายทนายดังคนนี้ครับผมติดตามตลอดโอ้เป็นไอดอลเลยยกนิ้วเลยครับท่านทนายคนนี้ครับยกนิ้วเลยครับ เป็นไอดอลของผมเลยตอนนี้ท่านทนายคนนี้ครับทนายดังคนนี้ คนอุบลครับน้องคนอุบลครับเนาะผมก็อยากจะไปเดี๋ยวไปกลับไปไหว้ท่านนะครับไปอุบลผมก็มีเพื่อนอยู่ที่อุบลด้วยไปทำงานที่ ผมก็อยู่ที่อุบลมาสองปีอยู่อุบลที่แขวงการทางเนาะ มีเพื่อนอยู่บรินด้วยเนาะ ก็อยากอยู่น้ำบรินตอนนี้น้ำท่วมบรินครับบรินทำด้านน้ำท่วมครับ ก็อยากไปช่วยอยู่ครับแต่เนี่ยเราก็ไม่มีทรัพย์อะไรต่างๆมากมายเนาะ ถ้าลุงจะไปก็อยากจะขอไปด้วยนะถ้าลุงจะไปที่อุบลที่บรินนะครับเนาะเพราะบรินนี่เป็นแอ่งกระทะเป็นจุดที่ต่ำครับ น้ำมาเมื่อกี้นั้นไอ้โนรูพ่นพิษเกินเนาะก็มีเพื่อนเยอะที่อุบลครับที่อุบลครับไอ้บัตรมีเพื่อนเยอะนะครับที่บรินก็มีเพื่อนครับมีพี่ มีน้องที่อุบลครับ สู้ๆข้าคุณบัตรหุ่นสู้อยู่แล้วทนายผมครับไม่ต้องห่วงทนายบัตรอยู่แล้วครับเนาะ บอกขี่ไปดูบ้านสามหลังข้านะครับ อยากเห็นก็โอ้แล้วแต่เนาะทักทายไอ้บัตรสวัสดีครับทักทายเนาะนี่นี่แหละครับ ผมย้ำมาตลอดพูดมาตลอดทุกคนกลับมาหาความจริงกันแล้วอยู่เหมือนเดิมกันแล้วเนาะ พูดมาตลอดนะครับ อย่าเชื่อ อย่าไปเชื่อมากมายคำนายพราน แต่สำหรับเอ็ดบัตรคือไม่เข้าถ้ำเสือต้อง อะไรวะอยากได้ลูกเสือเนาะต้องเข้าถ้ำเสือใช่ไหม เนี่ย เราต้องเข้าถ้ำเสือก่อนครับถ้าอยากได้ลูกเสือครับไอ้บัตรเข้ามาก่อนแล้วครับเข้ามาก่อนหน้านั้นอีกครับ ก่อนนี้ครับก่อนที่จะก่อน เกิดใหม่ๆครับไอ้บัตรเคยเข้าถ้ำเสือนะครับตอนนั้นนะเคยเข้าถ้ำเสือครับ อยากได้ลูกเสือเราต้องเข้าถ้ำเสือก่อนไอ้บัตรเข้ามาก่อนแล้วตรงนี้ครับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นครับเขาคิดยังไงเขาทำอะไรครับตรงนี้ครับ ไอ้เสือพญาเสือตรงนั้นเขาคิดยังไงครับไอ้บัตรก็รู้ครับทำไมจะไม่รู้กันเนาะ นี่แหละครับ ก็ฟังทนายท่านท่านนางสนิทพูดเลยโอ้สุดยอดครับยกนิ้วให้เลยครับ ผม ท่านคิดวิเคราะห์ครับ แต่ก่อนมีอะไรมีแฉแฉชิโอ้ ปั่นอย่างเดียวแฉชิปั่น ปั่นฝั่งนู้นปั่นฝั่งนี้ครับปั่นเพื่อจะได้อะไรผมไม่รู้จนนี้ไม่ได้อะไรเลย แถมตอนนี้ก็ยังไม่เปิดหน้ากากเลยช่องไอ้แฉชิ channel เนาะช่องปั่นผมยังไม่พอใจเลยเนาะ ไอ้ช่องไอ้สายปั่นพวกนี้นะพวกสายปั่นพวกมาดามพวกนี้สายปั่นทั้งนั้นครับตรงนี้ครับ ระวังเสือจะให้หมาเฝ้าถ้ำแทนครับแล้วแต่เนาะ สู้ๆค่ายบัตรให้กำลังใจครับขอบคุณครับสู้อยู่แล้วครับเนี่ย นี่แหละ ต่อไปนี้ก็คือ นี่แหละคือเรานับหนึ่งแล้วตัวนี้ครับ นับหนึ่งเริ่มสู้แล้วที่ผ่านผ่านผ่ามายังไม่มีนับหนึ่งครับตอนนี้เริ่มนับหนึ่งแล้วตอนนี้ครับเริ่มนับแล้วครับ คุณปุญญากาสวัสดีครับคุณจำรัดสวัสดีครับสวัสดีครับปุญญากาครับ พวกเขาต้องได้รับกรรมตามคำสาบาน ไม่รู้ใครได้รับกรรมเนาะตอนนี้เนาะรับกรรมกันทุกคนแหละตรงนี้เนาะอ่ะ นะครับ ก็ไม่อยากว่าอะไรบัตรเนาะต่างคนต่างช่วยเหลือกันดีกว่าเนาะนั่นแหละครับ สิ่งต่างๆนี่มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ อยู่บนที่บ้านไม่ท่วมแต่ รอบๆน้ำท่วมไปในหมดโอ้โหโอเคครับเรายึดมั่นความถูกต้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุครับสาธุนะครับเนี่ย ผมไม่เคยคิดครับตรงนี้ครับความจริงคือความจริงสำหรับผมครับเนาะ คุณเฉลิมชัยสวัสดีครับเฉลิมชัยสวัสดีครับ ฝากด้วยครับฝาก เอฟ ซี ก็ฝากด้วยครับผมฝากไปถึงซ่องไอ้พนมตีนนะครับวันนี้ครับ มันขึ้นหัวข้อว่าเออไอ้บัตรกลับคำไม่โกงให้การน่ะ ฝากให้มันไปดูหน่อยครับมันเข้าไปนั่งในผมหรือเปล่ามันเห็นกับผมหรือเปล่านะฝากไปดูมันหน่อยบอกมันหน่อยนะครับ มันไม่เห็นกับผมครับ มันไปนั่งกับผมในห้องนั้นนะครับ ฝากมันด้วยเด้อซ่องไอ้พนมตีนนะผมพูดเลยในไลน์นี้แหละครับ เชียงใหม่จ้าน้ำท่วมจักจังเลยครับคุณครับคุณมะปรางครับ วางใจได้ เอฟ ซี ครับถ้าไอ้บัตรยืนอยู่เคียงข้างคุณป้าแตนครับวางใจได้ครับเพราะเราอยู่กันมานานครับเราสู้กันมานานกับเรื่องนี้ครับตอนนี้ครับ เราเห็นมาตั้งนานแล้วกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นครับเพราะอะไรคืออะไรครับ ปู่ปริจิตคัดสรรคนตามกล่าวไว้สาธุครับสาธุนั่นนะครับ ทีแรกๆผมอาจจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวด้วยกับเรื่องนี้แต่เรื่องนี้ผมต้องเกี่ยวด้วยผมต้องยุ่งด้วยครับเพราะผมรู้เห็นเหตุการณ์ตลอดครับ ผมคาดแค่ช่วงบ่ายแค่นั้นกับช่วงไปตลาดแค่นั้นครับผมคาดนะครับตรงนั้นครับแค่นั้นนะครับ ช่วงที่ผมเข้าตลาดผมอาจจะคาดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแค่นั้นนะครับ แต่ที่ผ่านมาผมได้รู้ได้เห็นหมดครับเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ อย่างช่างมันครับนมตีนขี้หมูแล้วแต่มันครับ เอฟ ซี มันก็เหนียวแน่นเหลือเกินครับเดี๋ยวจะเสียใจภายหลังเด้อครับตรงนี้ครับ เชื่อไอ้บัตรไอ้เบนซ์ครับคุณครับคุณสาวภาครับถูกต้องแล้วครับ ความจริงความจริงขนาดผมยังได้เดินครับหากางเกงผมยังได้เดินตามด้วยเดินหาด้วยครับเดินหากางเกงนะครับ ผมเป็นอาสาสมัครอปพลครับในหมู่บ้านผมต้องไปทุกตอนตั้งแต่เกิดเรื่องมันครับผมไปครับ เดินตามหากางเกงต้องเดินครับ เดินยังไงครับเดินครับ เวลาตั้งกล้องครับอย่างนี้ตั้งกล้องอย่างนี้ครับกล้องสื่อนะครับเรียงหน้ากระดานครับโอเคหนึ่งร้อยเมตร ไปไหนแล้วช่องไปไหนแล้วสื่อไปไหนแล้วไปกันหมดแล้วทุกที่ทุกทางครับสเปะสปะไปหมดครับ นี่ครับ เราโทษตัวเรามากไหมเรากลับมาหันตัวเราบ้างครับโทษตัวเราด้วยครับไม่ใช่แต่โทษคนอื่นครับอันนี้ก็ความนี้ก็ฝากถึงแม่ดาวอังคารครับ โทษตัวเราบ้างอย่าโทษแต่คนอื่นนะครับเนี่ย คุ้มครองเจ้าคุณครับคุณยาภาครับคุณครับคุณคุณออนโอนไม่ได้คำออนโอนครับสวัสดีครับ คอมเมนต์มาให้ทักทายเป็นกำลังใจนะครับเนี่ยครับ วันนี้ก็พูดคุยกับไอ้บัตรวันนี้ครับออนไลน์นี้ของเรานะครับ คุณนิตยาสวัสดีครับนิตยาครับ คุณหมอเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับหมอเกษตรครับ เราชื่อไอ้บัตรไอ้เบนลุงป้าดูตลอดใช่อยู่แล้วครับผมก็ดูมาตลอดครับสองปีมานี้ครับแรกๆบัตรจะไม่ได้เข้าไปคุกคีกับลุงพลป้าแตนครับแรกๆเพราะว่าไอ้บัตรก็ยังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรครับ ใครมาเพื่อผลประโยชน์ใครมาเพื่อหวังดีกับเราใครมาเพื่อไม่หวังดีกับเราตรงนี้ ไอ้บัตรก็ไม่ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นครับก็อยู่ที่หน้าบ้านญี่ปุ่นขายของที่หน้าบ้านญี่ปุ่นครับธรรมดาของเราไปตรงนี้นะครับ ใช่ค่าอีแม่ไม่เคยดูตัวเองครับ อันนี้ก็ผมก็พูดฝากคลิปไปแล้วเนาะฝากอีแม่ดูในเรื่องคลิปผมผมนะครับเนาะ ถ้าเป็นมาได้ก็ให้อีแม่ครับอีแม่กับอีพ่อออกมาตอบนะครับคลิปของผมนะครับคลิปที่เมื่อเช้าเมื่อกลางวันนี้นะครับ พูดอะไรกับผมไว้ครับอีพ่อดาวอังคารนะครับ พูดออกมาหน่อยนะครับ ผมยังเกรงใจนะครับที่ ศาลปู่ตาดาวอังคารผมยังเกรงใจอยู่ช่วงนั้นนะครับที่ขึ้นวันนั้นนะครับผมไม่อยากพูดอะไรมากมายตรงนั้นครับ ไอ้บัตรออกมาพูดที่ไล่ ผู้สูญเสียกับบักแป้งหัวร้อนอยู่ไม่เป็นสุขแล้วแต่เขาครับตรงนี้ครับผมพบมาตลอดผมย้ำมาตลอดว่า คุณต้องรับความจริงให้ได้ครับต้องรับความจริงให้ได้ครับเพราะเราพึ่งใครไม่ได้แล้วตรงนี้ครับ สนายบัตรพึ่งใครไม่ได้เลยพึ่งตัวเองตรงนี้ครับก็เหมือนลุงกับป้าต้องพึ่งตัวเองแล้วครับ จะพึ่งข้างนอกพึ่งข้างในไม่ได้แล้วครับตรงนี้ครับ เมื่อกี้ก็เห็นตาชาญขึ้นไลฟ์มันตาชาญขึ้นไลฟ์ครับ คนนั้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่เนี่ยไอ้ที่อย่างนี้มาพูดได้เนาะไอ้ที่จะ หัวเรียวหัวตอนี่โอ้ยนอน อยากในนี้เนาะ กูนี้นะครับเนี่ย นอนดาดีจนหลอนแล้วครับขอบคุณครับนะครับ ฝากถึงตาดาวอังคารก็ให้ยึดมั่นในความถูกต้องความเป็นจริงแค่นั้นนะครับ แต่ก็แต่สลายขอบคุณครับสลายบาทก็ขอบคุณแล้วเนาะไอ้บาทก็ได้เห็นแล้วว่าทำไมเขาถึงตัด ทำไมถึงตัดไอ้พยานในครอบครัวครอบครัวดาวอังคารกับศาลดาวอังคารนี่ออกไป ทำไมอัยการดาวอังคารถึงตัดออกไปในครอบครัวนี้ครับเพราะอะไรครับ เพราะในสำนวนนั้นมีอะไรในสำนวนครับ ในสำนวนครับในสำนวนไอ้ของคดีดาวอังคารนะครับมันไม่มีอะไรครับ เขาไม่ได้ให้ร้ายจำเลยครับฝากบอกชาวบ้านกกอกด้วยนะครับชาวบ้านกกอกดาวอังคารครับ อย่าไปหลงกลอย่าหลงเชื่อครับตรงนี้เห็นไหมแล้วครับตรงนี้ครับ สิ่งที่เขาตรงนี้ครับนี่ ไอ้แป้งกระดาพี่เคยมันได้พี่สาวทุกวันแป้ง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 ครับไม่มีอะไรครับเนี่ย ทำไมมันถึงถูกตัดได้เพราะอะไรครับกระจ่างและสลัดบัตรครับรู้แล้วตรงนี้ครับรู้แล้วครับเพราะอะไรครับ ผมย้ำตลอดเพราะต้องดูในสำนวนดูในสำนวนของคดีดาวอังคารครับตรงดูในสำนวนคดีดาวอังคารครับมันไม่มีอะไรเขาจะเอาขึ้นไปทำไมมีแต่ผลเสียครับเนาะเอาขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเอาทารกดาวอังคารมาดิครับอ่ะแล้วแต่ครับแล้วแต่จะว่าตรงนี้ครับเนาะไม่ว่าตรงนี้ครับเนาะ ตีแผ่ความจริงวันนี้ครับแอดบัตรนะครับพูดคุยกันทางนี้ครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ มันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับแอดบัตรก็เหมือนกันต้องใช้เวลาครับ เวลาการต่อสู้ครับเพราะอะไรคือผมเชื่อในสายตาของผมครับ ผมเชื่อครับผมไม่ได้เชื่อใครครับไม่ได้เชื่อนายพรานครับ ไม่ได้เชื่อสื่อครับ ผมมีช่องยูทูบของผมผมก็พูดไปตามช่องยูทูบของผมครับผมนำเสนอความเป็นจริงสำหรับผมครับเชื่อใจผมได้สำหรับผมครับทนายบัตรครับ ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับ ผมไม่เคยกลับคำครับ พูดตรงนี้นะครับฝากถึงแม่ดาวคานนะครับ ผมไม่เคยกลับคำนะครับ กดเป็นกำลังใจให้แอดครับเอาความถูกต้องเราเชื่อแอดบัตรคุณครับขอบคุณนะครับแต่ความจริงแอดบัตรใช่อยู่แล้วครับนะ เดี๋ยวเอาไว้พูดพูดนี้ก็ ถ้า เอฟ ซี ถ้าเป็น เอฟ ซี ช่องไม่กอกจริงก็จะดูดูได้ครับดูตั้งแต่วันที่พา บี เอ็ม ยังไม่เกิดนะ บี เอ็ม ยังไม่เกิดไอ้บัตรก็พูดไว้ในคลิปในไลฟ์นะพูดไว้ในในคลิปในไลฟ์แล้วตอนนั้นเนาะเข้าไปชมไปดูได้ครับเนาะ วันนี้ก็จะจะท่องใหม่ครับจะพูดให้ใหม่ครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ ไอ้บัตรเข้ามาครับช่วงวันที่สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด พฤษภาคมหกสามครับเรื่องของคดีดาวอังคารเนี่ยนะครับ เข้ามาช่วงบ่าย ผมไม่เห็นใครครับผมก็ทักครับไปเห็นใครก็ทักผมก็ถามครับ ถามอีแม่ดาวอังคารอีแม่ดาวอังคารก็นั่งอยู่อย่างนี้ครับโทรศัพท์ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเนาะ เขาเห็นอีพ่อดาวอังคารผมก็ถามสอบถามครับสอบถามว่า ลูกของคุณน่ะเป็นยังไงครับนิสัยเป็นยังไงผมก็สอบถามตรงนั้นครับ ลักษณะป่ารกไปได้ไหม แล้วก็บอกอะไรเขาไปได้ ป่ายางข้างบ้านเขาบอกไปได้ไปเล่นได้ครับตรงนั้นครับ ไปเล่นแล้วก็กลับมาได้ป่ายางข้างบ้านตรงนั้นครับ รู้นะครับป่ายางข้างบ้านครับฝากถึงอัยการบนดาวอังคารด้วยนะครับรู้นะครับตรงนี้ครับป่ายางข้างบ้านเป็นอะไรครับสวนมันข้างบ้านเป็นอะไรนะครับ ก็มีครับ ไปถามยายรองได้ครับว่าเด็กคนนี้เคยไปเล่นไหมครับเด็กที่ดาวอังคารนี่ครับ ก็เคยครับเคยให้สัมภาษณ์สื่อว่าเด็กคนนี้เคยไปเล่นที่ สวนมันสำปะหลังที่ดาวอังคารนะครับเคยไปเล่นตรงนี้ครับ ถูกต้องแล้วเราต้องศึกษาครับคุณผมไม่ค่อยเก่งครับวันนี้ผมต้องศึกษาศึกษาเรื่อยๆครับจนผมได้ขึ้นไปนั่งตรงนั้นครับ ผมถึงได้พูดตรงนี้ครับได้ครับตรงนี้ครับ แต่ก่อนผมโอ้ไม่รู้มันไม่พูดก็พูดไม่ได้เดี๋ยวก็โกผิดก็อะไรครับแต่ตอนนี้ผมนำเสนอไปหมดแล้วครับ ผมนำเสนอไปหมดแล้วก็พูดได้อยู่แล้วตรงนี้ครับน้องเหมือนยายตุ่นครับยายตุ่นว่าที่แรกไอ้บัตรก็จะ เฮ้ยบัตรไอ้ย่าชี้จะจะไปช่วยอย่างงู้นอย่างงี้ทนายก็ติงมาเอออย่าไปยุ่งเกี่ยวนะ ไปยุ่งพยานฝ่ายโจรนะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวอะไรนะแต่ตอนนี้พออะไรผมวานนี้ เมื่อพอให้ปากคำจาก ดาวอังคารแล้วจากศาลดาวอังคารแล้วมีอะไรก็ โอ้มี เอฟ ซี เอาผ้าห่มอะไรไปช่วยโอ้ยสาธุครับขอบคุณยายตุ่นครับแทนที่ยายตุ่นแทนยายตุ่นนะขอบคุณแทนยายตุ่นครับ แสดงว่าเขาก็มีคนเสี่ยงคนบอกเออมันอาจจะผิดตรงนี้ตรงนี้นะให้เขาขึ้นไปก่อนเนี่ยนะโอ้นั่นแหละครับถูกต้องตรงนี้เนาะผมคิดตรงนั้นครับ มันปากดีเราก็ต้องนะครับคุณไพฑูรย์สวัสดีครับไพฑูรย์ครับ คุณมีนัทสวัสดีครับคุณจินรัตน์สวัสดีครับคุณจินรัตน์ครับสวัสดีใจบัตรสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับทุกคอมเมนต์สำหรับรายนี้ของเราครับทางที่เมืองกอกครับฝากถึงพ่อแม่ดาวอังคารกับลายนิ้วเนี่ยนะครับ ความจริงคือความจริงครับคนนี้ไม่พ้นครับ ถูกต้องแล้วครับ โอเคมาความจริงผมจะเล่าให้ฟังครับความจริงสิบเอ็ดผมขึ้นมาแล้วเนาะเห็นแล้วครับ แล้วก็มีช่างอีกช่างหนึ่งครับไปเจอรองเท้าผมก็ถามว่าช่างเจอตรงไหนผมไปดูครับ อ่ะพาไปดูครับเจอจริงครับรอยรองเท้าตรงนั้นครับเนาะเจอรอยเท้านั่นนะ แล้วทำไมมันเงียบไปถึงเงียบหายไปครับตรงนั้นครับเจอรอยเท้าแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ตีแผ่ความจริงตรงนี้ครับจากไอ้บัตรตรงนี้ครับ แล้วในการค้นหาใช่ไหมอยากให้บัตรพูด หรือฟื้นมาใหม่ได้ไหมหรือพื้นการค้นหาเนี่ย คะแนนเต็มร้อยผมให้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับการค้นหาครับผมให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นครับการค้นหานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ว่าค้นหายังไงเป็นไงสเปะสปะครับชาวบ้านค้นหาอย่างเดียวครับ จุดนั้นใครขึ้นไปบ้างครับ วันที่สิบสองลงมามีใครลงมาบ้างวันที่สิบเอ็ดมีใครลงมาบ้างทำไมผมจะไม่รู้ครับ ลงมาในจุดจุดไหนก็อยู่ในบ้านนะครับไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ในบ้านครับ รอบๆบ้านแค่นั้นครับวันที่สิบเอ็ดครับ วันที่สิบสองอยู่ไหนวันที่สิบสองครับลงห้วยลงหนองแล้ววันที่สิบสองครับอยู่ตามห้วยตามหนองนะครับ ช่วงบ่ายก็ในพานป่าก็ลงมาครับช่วงบ่ายครับเขาประชุมกันก่อนช่วงเช้าครับในพานป่าครับ ในพานป่าประชุมช่วงเช้าครับช่วงบ่ายลงครับแต่ขึ้นขึ้นเขาขึ้นนะครับช่วงบ่ายครับกี่คนครับสิบกว่าคนขึ้นนะครับ และภูเขาเหล็กไฟมีกี่ตารางเมตรกี่ตารางกิโลครับ จะทั่วถึงไหมวันที่สิบสองนั้นนะ